พุ่งเข้าอีสานเหนือจากล่างขึ้นบน หกสิบ จังหวัด ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สีแดงสีเหลืองทั้งประเทศไทย ฝนตกซ้ำๆ ตกกระหน่ำนาน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งคาดว่าปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะมากที่สุดในชุดนี้ รวมถึงแนวโน้มฝนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม และบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนเลย หรือบางพื้นที่มืด ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาแต่ก็ยังคงไม่ตกเหมือนเดิมนะครับ เมฆฟ้ามืดอ้อมมา ทำท่าว่าจะตกหนักตกแรง แต่ฝนจริงๆ ก็ได้แค่รินนินไปปรอย ซึ่งพื้นที่บ้านของแอดมินก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นมา จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมานะครับ แต่ฝนที่ตกจริงได้แค่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก ฝนไม่ตกสมกับที่ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมา และไม่ตกสมกับฟ้าที่ร้องถี่ร้องนาน ร้องกระหน่ำนะครับ แต่ฝนที่ตกจริงอาจจะตกในบริเวณพื้นที่ข้างเคียงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา พื้นที่บ้านของแอดมินเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้ว ฝนตกหนักตกแรงนะครับ แต่เสียดายมากๆเลย ตกแป๊บเดียวแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าตกหนักตกนานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็น่าจะพอได้รับน้ำนะครับ หลังจากแห้งแล้งมานาน พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง ลักษณะของการตกของฝนเป็นยังไงกันบ้าง หรืออ้อมไปอ้อมมายังไม่ตก เหมือนกับพื้นที่บ้านของแอดมินกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนในวันนี้และวันพรุ่งนี้คาดการปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างในวันนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาค ซึ่งนะคะฝนมากที่สุดก็ยังคงอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสาน ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ รองลงมาภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันนะครับ แต่ปริมาณฝนลดลงบ้างเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของสาเหตุของฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ตามที่ก่อนหน้านี้แอดมินแจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางขึ้นสู่ทางตอนบนบริเวณเกาะไหหลำอ่าวตังเกียและในขณะนี้วันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายนจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับและจะดึงในด้านของร่องมรสุมให้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานนะครับโยงเข้าสู่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมเวียดนามทางตอนบนในขณะนี้ดังนั้นนะครับจึงทำให้ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีกำลังค่อนข้างแรงดังนั้นในวันนี้ก็จะมีฝนตกหนักมากบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตราดระนองและพังงาจากการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังคงดึง ในด้านของร่องมรสุมที่พาดบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและประเทศลาวทางตอนบนและมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่วิ่งเข้าสู่เวียดนามทางตอนบนจึงทำให้มีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ ซึ่งฝนตกหนักมากจะเน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร เชียงราย พะเยา และจังหวัดน่านนะครับ และจะทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่จากผลกระทบของร่องมรสุมที่เคลื่อนผ่านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่ไทยทางตอนล่างขึ้นสู่ไทยทางตอนบน โดยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานครราชสีมาขอนแก่นหนองบัวลำพูเลยเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นครสวรรค์กำแพงเพชรอุทัยธานีชัยนาทตากลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการซึ่งฝนตกหนักมากระหว่างปริมาณฝนตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปฝนตกหนักเฝ้าระวังปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงก็จะทำให้มีคลื่นลมแรงเข้ามานะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนออกมาเป็นฉบับที่แปด แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วน ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบหก มิถุนายน บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ยี่สิบหก มิถุนายน บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ยี่สิบหก มิถุนายน บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ยี่สิบหก มิถุนายน บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทองและสิงห์บุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชและพัทลุง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ และหลังจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบหก มิถุนายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังคงมีตกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้น ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ